นะครับ
โอ้
นะเพราะคนอย่างลุงเนี่ยแกเป็นคนตรงไปตรงมาถ้าแกอยากเป็นนายกแกก็บอกเลยกูอยากเป็นนะ
แล้วฮะ อ่า
อยากเป็นหัวหน้าพรรคก็ อยากเป็นนะ
ครับ
นะ ตังเก็บมาแล้วก็เป็นไงไม่ส่งลุงอีกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูแล้วมันน่าเรื่องจริงอะนะนะครับ
อ๋ออาจารย์มองว่าเป็นเป็นเป็นเสียงจริงเหรอฮะ
<laughs> ผมมองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยและไอ้ใครที่จะมาโกหกตอแหลบอกเป็น เอ ไอ อะไรต่างๆเนี่ยไหนมึงช่วยทำให้ดูดิมึงทำให้ดูหน่อย
อ่า
เอ ไอ นะ ทำยังไงให้เสียงเหมือนลุงอ่ะ
แต่แต่ แต่เขาบอกมันมีแบบอย่างคลิปร้องข้ามกำแพงเอาหน้าลุงไปออกเสียงลุงไปออกยังทำได้เลยนะอาจารย์
เออ กับมันนั่นมันคนละอย่างกันอันนั้นเป็นเรื่องเพลงเพลิงอะไรต่างๆนะลองสิครับ นะลองทำให้ดูหน่อยคนที่พูดอ่ะทำให้ดูหน่อย ผมมีคดีแบบเนี้ยไปแจ้งความดำเนินคดีเรื่องการจ้างคนมากระทืบนักข่าวเนี่ยตอนนี้คดีอยู่โรงพักรู้สึกกับบางซื่อไงส่งอัยการไปแล้วแบบเนี้ยเขาต่อสู้กับ
อืม
เอ ไอ นะไม่มีใครฟังตำรวจสั่งฟ้องหมดนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับการจะพูดอะไรมีรายละเอียดขนาดนั้นและอย่างหนึ่งคุณบอกเป็นครู เอ ไอ แต่อีกคนที่คู่สนทนาเขาบอกเสียงผมเองเป็นไง มันไปไม่รอดหรอกครับ
การไออ้างอ้าง เอ ไอ แบบนี้จริงๆมันพิสูจน์ได้ไหมฮะในทางกฎหมาย
มันก็ คือโดยทั่วไปเวลาตำรวจเขาทำคดีผมโทรศัพท์ถามเขาบอกกรณีอย่างของลุงนี่ทำไงตำรวจก็บอกไม่ยากหรอกครับพี่เด เขาก็เอาคลิปไมค์แล้วก็ส่งให้ไปกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าตัดต่อหรือไม่แค่นั้นจบแล้ว เขาก็แจ้งมาไม่มีตัดต่อเขาจบแล้วว่า
อืม มันตรวจพิสูจน์ได้
ว่าลุงคุยกับใครปลัดกระทรวงเอ่ยนะหรือคุยกับ
อืม
อดีตรัฐมนตรีหรือเปล่าอะไรต่างมันพิสูจน์ไม่ยาก
ครับ
และอีกคู่สนทนาเขาก็ยอมรับ
อืม
นะครับมันจบแล้วครับลุงจบแล้วลุง
<laughs> พูดถึงจบแล้วครับลุงเนี่ย คลิปที่มันหลุดออกมาเนี่ยฮะมันเป็นการเอาคืนทางการเมืองไหมฮะ
ครับ คือเท่าที่ผมทราบแหล่งข่าววงในวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวลุงเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังว่าลุงแกเป็นคนใจดี
ครับ
ปกติลุงเนี่ยแกจะไปไหนมาไหนเดินไม่ว่าจะเดินหรือว่าอยู่บ้านอยู่อะไรต่างๆอยู่ป่าเนี่ยลุงแกจะไม่ถือโทรศัพท์มือถือแกจะมีลูกน้องคอยถือเพราะฉะนั้นใครโทรมาปุ๊บลูกน้องก็จะมาให้ลุงคุยแล้วก็เปิดลำโพงให้ลุง
อืม เหรอฮะ
อ่าลุงฟังลุงก็คุยเสร็จแล้วไอ้กรณีเนี้ย
ครับ
แหล่งข่าวเขาบอกว่าคือไอ้คนใกล้ตัวลุงเนี่ยแม่งก็ดันเสือกไป บันทึกเสียงลุงหักหลังลุงไง
อืมมีการหักหลังอืม
ก็คือคนใกล้ตัวเนี่ยตอนนี้เขาก็ตามหาดูอยู่ว่าเขาจะจัดการยังไงกระทืบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะนะเพราะไปเล่นกับคนในป่าเนี่ยมันมันเหนื่อยนะ
ครับ
นะครับก็คือคนใกล้ตัวเนี่ยหักหลังนะครับ
มัน อ๋อคนไข้ตัวหักหลังน่าน่าจะไปมีการมีเบื้องหลังของคนที่หักหลังอีกไหม
ครับ เอ่อคือพวกนี้มันก็เวลามาอยู่กับลุงมันก็เหมือนกับไอ้พวกกาฝากเพราะลุงแกตังเยอะเท่าที่ทราบมานะ
อืม
นะส่วนตังเนี่ยก็ได้มาจากไหนเราไม่ทราบหรอกแต่คิดว่าแกอาจจะถูกหวยก็ได้เพราะว่าแกอาจจะชอบรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย นะนะครับแกอาจจะรวยสมบัติเก่าไม่รู้แกตังเยอะใครๆก็อยากแล้วลุงใจดี นะครับเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะมาอยู่ใกล้ชิดลุงต้มลุงมั่งหลอกมั่งก็อย่างคนของพลังประชารัฐยังบอกเลย เงินซื้อเหล้าก็ของลุง พอกินเหล้าเมาแล้วเตะลุงจำได้ไหม
อืม จำได้ฮะจำได้อ่า
อ่าก็เนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมากินเหล้าของลุงพอเมาเสร็จเตะลุงเตะลุงไปอยู่ในป่าตัวเองไปเป็นรัฐมนตรีกันหมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของความแค้นของลุงคือแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยตอนเนี้ยลุงเนี่ยแกอยากเป็นนายก สักเจ็ดวันก่อนตายก็ยังดีแต่ดูแล้วตอนนี้ท่าทางจะแย่ละ
ครับ โอ้
เพราะเขาจับได้แล้วลุงไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องทองอะไรอะไรเก็บหมายยังอะไรอะไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
สถานการณ์ตอนนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็คือว่าลุงแกก็เน้นล้างแค้นแล้วก็ต่อรอง ก็ล้างแค้นรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละ
อืม อ่า
นะครับเตรียมเอาคืนน่ะนะ นะครับร้องเรียนทุกเรื่องอ่ะเอาคืนต่อรองทำยังไงให้พลังประชารัฐเนี่ยกลับเข้าไปเป็นรัฐบาลเหมือนเดิมนะแหล่งข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ อ๋อแต่แต่เมื่อ
นะครับ
คนในพลังประชารัฐอย่างเมื่อวานคุณไพบูลย์นิติตะวันก็ออกมาบอกว่าไม่มีไม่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 เคยสั่งนักลงนักร้องอะไรไม่รู้จัก
ครับ ก็ไม่มีใครใครจะมารู้จักกันนะนะแหล่งข่าวเนี่ยเขาลือกันแบบนั้นอะ ว่าคนข้างในเนี่ยแหละมีคนอยู่เบื้องหลัง
อ่าฮะ
มีคนตัวสูงๆคอยตรวจทานเอกสารคำร้องอะนะ
โอ้ <laughs>
เราเราก็ไม่รู้ว่าใครอะแต่ว่าเออนะไม่มีใครรู้อะแต่ประชาชนก็รู้หมดอะใครครับนะครับ
อ่าครับทีนี้มาเนื้อหาในคลิปหน่อยครับมันแบ่งออกเป็นสามประเด็นทนายเดชามองว่ามันสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายไหมฮะ
ครับ คือการอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับถ้าไปเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมันก็ผิดมาตราหนึ่งสี่เก้ากฎหมายอาญาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเป็นสสเป็นอะไรต่างๆพรรคการเมืองจะไปเรียกนะไปเรียกทรัพย์ไปแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ได้มันมีรัฐธรรมนูญอยู่มาตราหนึ่งผมไม่ถ้าจำไม่ผิดเป็นรู้สึกจะหนึ่งแปดห้าหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับว่าเป็นเป็นนักเป็นสสเป็นพรรคการเมืองจะไปแทรกแซงการปฏิบัติ หน้าที่การแต่งตั้งโยกย้ายจะไปเรียกเงินอ้าวมึงอยากจะเป็นอธิบดีจ่ายเท่านี้มึงอยากจะนั่นนี่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
พ้นพ้น นะครับพ้นจากความเป็นสสนะครับและถ้าเกิดเป็นเป็นรัฐมนตรีเป็นเจ้าพนักงานอะไรด้วยเนี่ยก็ติดคุกอ่ะหนึ่งห้าเจ็ดด้วยแล้วก็มาตราหนึ่งสี่เก้าโทษประหารชีวิตนะ
อืม โอ้
นะสมมุติเป็นเรื่องจริงมีการเอาเรื่องเอาราวกันนะ
ครับ
นะครับ
เออแล้วแล้วอย่างเรื่องที่พูดเรื่องเงินเงินทองทองอะฮะพวกนี้ มีความผิดด้วยไหมฮะ
อืมก็ก็ต้องมีการถ้ามันการซื้อขายตำแหน่งก็หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าครับก็เหมือนกับ ท่าน อธิบดีรัชดาที่โดนจับจำได้ไหมที่กำลังเป็นคงเป็นข่าวกันนะ
ครับ ครับ
นะครับคือเราเป็น รัฐมนตรีเป็นรองนายกดูแลกระทรวงมหาดไทยสมมตินะสมมตินะ
ครับ
แล้วเราไปเรียกรับผลประโยชน์ใครอยากเป็นอธิบดีต้องจ่ายมาให้กูอะไรเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับมาตราหนึ่งสี่เก้าก็โทษประหารชีวิตสูงสุดนะครับเพราะนั้นแบบนี้ลุงก็เสียวอยู่นะ
อืม
มัวแต่เล่นเขาจะโดนเล่นเองหรือเปล่านี่ก็ติดตามกันต่อไปนะครับใครผิดใครถูกก็ต้องต้องรอศาลตัดสินนะตอนตอนนี้ก็ทุกคนก็อาจจะถูกตั้งข้อสงสัยไปก่อนนะครับ
อืม มันอ้างได้ไหมครับว่าเป็นคลิปกงคลิปเก่า อย่าง อย่างคุณอนุทินออกมาว่า ออกมาบอกว่าฟังแล้วก็เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ใช่เกิดในสมัยนี้อะไรเงี้ย
เออ ครับครับมันชัดครับนะคำพูดของคุณอนุทินมันชัดเลยนะว่าเป็นเสียงของท่านปลัดกระทรวงท่านหนึ่งก็เอ่ยชื่อมาแล้วปลัดอะไรนะ
มันอ้างได้ไหม ครับ
นะครับเป็นของจริงครับทุกอย่างครับ
อืม มันดิ้นดิ้นดิ้นหลุดยาก
นะ ของจริงทุกอย่าง มันมันดิ้นไม่หลุดหรอกยกเว้นว่าเรามีองค์กรอิสระเป็นพวกเรานะอ่าไม่รู้ว่ามีพวกเราหรือเปล่าถ้าพวกเรายังเหลือมันก็มีโอกาสจะยุติเรื่องได้เพราะเมืองไทยเนี่ยถ้ามีพรรคมีพวกเนี่ยมันก็จากถูกเป็นผิดจากผิดเป็นถูกมันก็มันมีข่าวลือแบบนั้นอ่ะจริงเท็จยังไงไม่รู้นะนะครับหรือบางทีผิดติดคุกแล้วก็ยังไม่ต้องนอนคุกก็นอนโรงพยาบาลได้อ่ะ
อืม
ถ้าเราพวกดีเส้นดีอะไรเงี้ยมันเขาลือกันแบบนั้นนะแต่ผมก็ไม่เชื่อนะ
อืม
เออแต่มันก็มีนะไปนอนไปนอนโรงพยาบาลแทนที่จะนอนเรือนจำก็มีอ่ะ ผมก็ไม่เชื่อนะว่าเขาเส้นใหญ่นะแต่เขาไปนอนได้ยังไงก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะนะครับ
ฮะครับ
เออ <laughs>
ทีนี้ ทีนี้หลายคนเขาก็ เอ่อ พูดถึงนักร้องว่า เอ้ย แล้วนักร้องจะมาร้องประเด็นคลิป คลิปหลุดนี่ไหม อาจารย์มองยังไงฮะ
เออ ก็ถ้าพวกเดียวกันจะร้องทำไมล่ะเขาดูแลกันอยู่อ่ะนะรถลาก็มีขี่น้ำมันก็มีเติม นะถ้าเขาดูแลกันอยู่กันจะไปร้องพวกเดียวกันก็ร้องฝ่ายตรงข้ามสิครับ
อืม แล้วมันจะไม่ถูกครหานะฮะ
ก็ต้องไปติดต่อ ไม่เป็นไรหรอกสมัยนี้มันไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกขอให้เรามีอำนาจก็พอแล้วตบัดสัตว์ก็ได้แหกตาประชาชนก็ได้นะอุดมการณ์คนละฝ่ายก็ได้มันสามารถจับดึงกันได้หมดนะ นะเออรัฐบาลก็จะเหมือนสวนสัตว์
ครับ
นะเสือสิงห์กระทิงแรดแม่งรวมกันหมด นะครับก็ติดต่อพี่ศรีสุวรรณดูสิไปอยู่ไหนตอนเนี้ย
<laughs>
นะ ร้องจนเงินติดรั้วเลยจุกรูนะครับ
แล้ว แล้วอย่างนี้ เอ่อ เรื่องของ จริยธรรมร้ายแรงมองว่าเข้าด้วยไหมฮะอันเนี้ย เป็นกำลังฮิตเลยประเด็นนี้
คือการเรียกละ สมมุติว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ใครจะเป็นอธิบดีก็จ่ายตังกูใครอยากเป็นหัวหน้าพรรคก็จ่ายตังกูนะสมมตินะเป็นเรื่องสมมติสมมติแม่งเป็นเรื่องจริงเนี่ยอ่าวินยูชนเขามองยังไงเขามองว่าเป็นคนไม่ดีอะนะมองมองเป็นคนที่ไม่มีจริยธรรมอยู่แล้วอะนะมองเป็นคนตบทรงตบทรัพย์อะเขามองอย่างนั้นอะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามองเรื่องอ่าวินยูชนคนทั่วไปมองยังไงมองไม่ดีอะนะครับทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนะสมมุติว่าทำจริงมันก็เสียวอยู่นะผิดจริยธรรมร้ายแรงนี่เล่นการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิตนะต้องไปศาลฎีกาเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอ่าอ่าหลุดจากตำแหน่งก็ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญมีสองศาลครับครับ
ครับ อืม อืม อ๋อ คือ คือถ้า ถ้า ถ้าร้องมาเลยเนี่ยก็ เอ่อ โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง อด อดเป็นนายกเลยใช่ไหมฮะ
อดเลยอะตอนนี้แต่แต่แต่ตอนนี้แหล่งข่าวที่ที่ที่ทราบมาเนี่ยเขาไม่เน้นเป็นนายกแล้วเขาดูแล้วมันเกมแล้วมันจบแล้วลุงก็จะเน้นว่าเอาคืนล้างแค้นทำไงเล่นงานรัฐบาลชุดนี้แหละ นะให้หนักที่สุดนะแล้วจะได้ต่อรองเผื่อจะได้พวกเรากลับไปไปเป็นรัฐบาลเหมือนเดิมเพราะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันอดอยากปากแห้งสังเกตเนี่ยต้องเอาลิปมันทาปากกันปากมันแห้ง
อืม
นะแต่ถ้าฝ่ายรัฐบาลเนี่ย สูดหูฉลามกันไปไหนมาไหนขับเครื่องบินส่วนตัวนะจะลงจากรถมีผู้ว่ามาเปิดประตูจังหวัดไหนผู้ว่าไม่มาต้อนรับทำรายงานมามึงหายหัวไปไหนเจ้านายมา เออนะครับไม่มาเปิดประตูอะไรต่างๆนะ ยกน้ำชงน้ำชา <laughs> นะนะเพราะว่านักการเมืองสมัยนี้เขาชอบอย่างนี้มีคนเปิดประตูนะครับ
ครับ แล้วแล้วมองว่าอ่าอาจจะมีนักร้องของฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปร้องลุงบ้างไหม
มันก็ต้องมีศิลปินของทางค่ายเพื่อไทยมันต้องมี
อ่า
อ่าขนาดนักร้องก็ยังมี อาร์ เอส มีแกรมมี่เลยนะเพราะนั้นก็แล้วแต่สังกัด เพื่อไทยการละคร นะครับแล้วก็อาจจะมี ของพลังประชารัฐการละครมันต้องมีทุกคนต้องมีศิลปินในสังกัดอ่ะ นะครับอ่านะทุกคนก็มีศิลปินกันหมดอ่ะจู๊กกรู๊วนะครับ
สุดท้ายครับอาจารย์ครับ
ครับ
มองว่าหมากเกมนี้สุดท้ายฝ่ายไหนน่าจะเพียงพล้ำก่อนกัน
ผมว่าแม่งไปหมดทั้งคู่ถ้าถามผมนะคือแสดงให้เห็นว่าการเมืองในยุคนี้การเมืองเก่าการเมืองอนุรักษ์นิยมการเมืองตบัดสัตว์แหกตาประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำทุกวันนี้ก็คือเทคนิคในการที่จะหาเสียงเทคนิคที่จะได้คะแนนจากประชาชนก็คือก็คือแหกตาประชาชนผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนทุกคนแม่ก็ทำทำเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะทั้งหมดอ่ะจริงไหมครับพี่น้องที่ฟังรายการได้เห็นด้วยก็ช่วยกันแสดงความเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะบ้านเมืองเดี๋ยวนี้แม่งก็มีแต่คนแบบเนี้ย นะมาเป็นคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองเราก็ต้องพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงเลือกคนดีๆ นะครับปทุมธานีนี่ก็โดนไปแล้วเนี่ยนายกเทศมนตรีนะ
ครับ
จัดเลี้ยงช่วยผู้สมัครนายกอบจก็โดนไปแล้วเนี่ยทั้งคดีอาญา ก็ไม่รอดครับแสดงให้เห็นว่าการเข้าสู่อำนาจทางการเมืองแม่งต้องใช้เงินใช้เส้นใช้พวกต้องแจกเงินต้องซื้อเสียงต้องวิ่งเต้นแสดงให้เห็นว่าระบบประเทศไทยนี่แม่งเป็นระบบบัตรซบ
ครับ
ผมอยากใช้คำนี้ถ้าพี่น้องเห็นด้วยก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับขอบคุณครับ